ตอนนี้ผมเราก็อยู่ใน EP ที่ 2 กันแล้วนะฮะก็เป็นไงก็อัดต่อจาก EP แรกเลยนะครับผมมันบอกว่าให้เรากด save กด save อยู่ก็ได้ ให้ความสบายใจกับ quest นะครับก็ EP นี้เราก็น่าจะใช้ชีวิตรอดที่เดิมหรือเปล่า รู้สึกว่า map จะกว้างใหญ่แล้วเราจะไปออกเดินทางกันหน่อยก็จะออกเดินทางเราต้องเตรียมทรัพยากรอะไรให้พร้อมนะฮะ เอามะพร้าวกันนี่นะมะพร้าวเราลงไป โอ้เราเอาชีวิตรอด1วันแล้วโอ้โหขึ้นมาบอกโอเคถือว่าดีแล้วผมตรงนี้เราวางไว้ก่อนก็ได้ ผมว่าเราควรคราฟธนูใช่ ธนูแล้วก็ลูกธนูมาขาดเชือกว่ะ ไม่สิไม่สี่รู้สึกว่าเราจะวางตรงนี้นี่เชือกของเรา อ่าฮะ โอเคเอาเชือกก่อน ผมว่าเกมเนี้ยมันต้องมีระบบต่างๆเยอะแน่ๆ เพิ่งจะอยู่ในช่วงพัฒนาก็เถอะ ไอ้ท่อหินเรายังไม่ไปดูเลยว่ะเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน ตัดต้นนี้ต้นปาล์มนะต้นปาล์มใช่ไหมโอเคตัดต้นปาล์ม ว่าต้องการเชือก อันนี้ก็เป็นต้นยุคาต้นยุคามันดีมากครับเพราะว่าเราไม่ต้องตัดใบปาล์มไงเพราะมันจะเป็น ก้านไม้ให้เลยถือว่าดีมากๆ โอเค เราก็ตัดเป็นก้านไม้ ประมาณนี้พอนี้เราจะเก็บเป็นใบปาล์มนะครับผมเพราะว่าบางทีออกเดินทางเราจะได้คราฟที่พักไว้นะครับผมตอนนี้ quest บอกว่า craft ค้อนนะเราให้ craft แล้วกัน อ๋อ ตอนนี้ต้องการ craft ลูกธนูก็คือต้องใช้เชือกใช่ไหมเชือก craft เราเยอะมาก สัก8พอขอครึ่งหนึ่งฮะ craft 2ชุดนะฮะรู้จะได้เท่าไหร่ แต่ผมอนุญาตเรียงของก่อนนะผมไม่ขนาดเลยอะ โอเคไว้อย่างนี้ แบบนี้น่าจะขนาดกว่า โอเคดูธนูซิ อ้าวของเต็มโอ้โหครับแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยเหรอ ผมว่าเราควรเอามะพร้าวเก็บก่อน <laughs> เดี๋ยวเอามะพร้าวไปเก็บก่อน เราต้องการหนังเราต้องล่าสัตว์ใช่ว่าเราต้องล่าสัตว์ที่ใหญ่ขึ้น โอเคมันจะเอาธนูแล้วออกเดินทาง นะครับ เราต้องออกเดินทางกันแล้ว แล้วเราจะคราฟเพิ่มอีกชุดหนึ่งแล้วกันลูกธนูนะผมเพื่อเป็นสิริมงคลที่ดีโอเค มาเราพร้อมบวกแล้ว พอการไม้อะไรพอละ มีหรือเปล่าแถวนี้ผมว่าเราจะไป เฮ้ย ทุกผู้ชม ผมเจอ สัตว์ใหญ่ อุ้ย เราซุ่มโจมตี ทีนี้ใช้ธนูปะ ใช้ธนูย่อง โอ้ต้องคลิกขวาแล้วก็ยิงอ๋อ ยิงได้ไม่ได้เหรอต้องคลิกขวาก่อน ต้องย้อยๆหน่อยใช่ไหม มันไม่โดน ห้วย โหวิ่งเร็วมาก โอ้โหเปลืองลูกธนูมากโอเคเดี๋ยว ปลาโอ้โหปลาไม่โดน โดนโอเค ได้สัตว์ใหญ่ได้สัตว์เล็กไว้อยู่ โอ้ไม่ได้ว่ะ ทิ้งอะไรดีทิ้งหิน ทิ้งก้าแล้วกันอันนี้มา ไปไหนแล้ววะโอ้โหวิ่งเร็วมากเลยอะ ต่อ ไหนวะโอ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เหรอ โอ้โห ไอ้วะ ไอ้เอ้ยโอ้โหไอ้ โดนลูกแล้วโอ้โหเฉียดนิดเดียว โอ้โห ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ชินกับอาวุธนะฮะเดี๋ยวปาไว้ไหนวะ ชิบหายโคตรเปลืองเลย โอเค อ้าวธนูนี่แหละ ถึงปะมันย้อยมากๆเลยอะเกมเนี้ย คือธนูมันย้อยมากๆเลยยิงดักหน้าเลย เราไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยว หอกมันมาทับกับธนู โอเคมันจะตายแล้วแหละ โอ้เป็นการล่าสัตว์ที่ทุเรศอัปเปศที่สุดตั้งแต่เล่นเกมมา มันล่ายากมากเลยอะ ผมไม่ชินกับเป้าเลยว่ะพูดจริงๆนะ ดูดิ เป้ามันเล็งยากมากเลยผมทิ้งธนูแล้วผมจะใช้หอกดีกว่าผมขนาดหอกมากกว่านะว่ามันป่าแม่นดีอะแต่ปุ่มการเล็งอะมันเล็กเกินแล้วมันจางกับมันจางมากอะผมไม่ชินว่ะ โดนแล้ว โอ้ มูลสัตว์ก็มีว่ะ เฮ้ยเอากลับมาไหมเอาได้แต่ของเต็ม โอ้ยหินเราคัดตัวไหนก็ได้มูลสัตว์เราน่าจะเก็บได้นะ ไม่มีหนังด้วย เอามูลสัตว์ออกไป อะโถเอ้ย มาตั้งไกล น่าจะเป็นทางกลับแล้วตรงเนี้ยเราว่าผมกลับไปหาแหล่งน้ำดีกว่า โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ถังสัตว์นะอย่างน้อยๆ คือว่าเป็นการล่าที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> หรือเป็นการล่าที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะโอ้โหเราหิวน้ำมากตอนนี้เอากินน้ำก่อน โอ้หลอดน้ำขึ้นน้อยมาก โอ้ยตอนนี้ผมก็ร้อนนะชีวิตจริงก็ร้อนนะโอ้โหอากาศจะร้อนเราเลือดเราจะลดแล้วนะโอเค โอ้ย ลงน้ำก่อน โอเค อากาศมันดื่มน้ำด้วยเติมน้ำ โอเค โอเค มาถือว่าดี โอเคผมต้องคราฟไอ้ครีมกันแดด โอ้ผมทิ้งใบปาล์มไปแล้วอ่ะ โอ้โหบอกจะไปตามหาโลกแห่งใหม่ เดินไปไกลไม่ค่อยได้เลย เนี่ยใบปาล์มเรา ว่าผมต้องเอาเนื้อไปเผาผมเผาเนื้อแค่4ชิ้นนี้เสร็จเราจะออกเดินทางนะครับ โอเค ผมเผาเนื้อ ต้องเผาเนื้อพวกนี้ให้เสร็จก่อนอันนี้เป็นไม่ใช่ไหมอันนี้เผาได้ไหมโอเคเผาได้อยู่ไม้แบบนี้เผาได้ โอเคฟืนแบบ พวกฟืนเราก็มีเยอะเราเก็บใบปาล์มก่อนแล้วกัน โอเค ธนู อ๋อตอนมันคัดแล้วมันกระจายใช่ไหม น่าจะอยู่แถวนี้ โอเคโอ้ใบปาล์มเรานี่ว่ะ โอเค ลงน้ำก่อน ผมครับครีมกันแดดก่อนเพื่อออกเดินทาง โอเคครับตอนนี้เราต้องการลูกธนู ลูกธนูขาดหินแล้ว ฟืน พวกท่อนสูงใช่ไหมโอเคสบายท่อนสูงเราวางไว้เพียบ เพียบของน้องเพียบโอเค หินนี่แหละ จะหามาแต่ไหน มีปะพวกนี้ก็เป็นแบบ พวกแบบที่ประกอบฉากอะมันตัดไม่ได้ มีหินไหมเนี่ย มีอยู่ก้อนหนึ่งว่ะ โอ้ยช่วยหอกเต็มอีกละเพราะเราต้องบริโภคจะได้กันแดด โอเค ตอนนี้เรากันแดดมาได้พอสมควร ครับลูกธนูกันขาดอะไรขาดแท่งไม้ แท่งไม้งั้นหรือ แท่งไม้ไม่ซีพี่ไม่ซี นี่แท่งไม้ได้แล้ว ก็มาดิครับ พี่ได้แล้วนะแท่งไม้ ธนูมา ลูกมีเท่าไหร่ละมี6โอเคได้เป็น11ผมว่าผมต้องการล่าสัตว์เพราะว่าต้องการกระเป๋าอะแล้วค่อยมาย้ายของอยู่ที่นี่แล้วกัน แถวนี้ผมว่าน่าจะเนื้อจะย่างเสร็จแล้วน่าจะออกเดินทางได้ละ ตอนนี้โอ้โหย่างไม่เสร็จนี่หว่า พวกแท่งไม้จะมันน่าจะเผาไม่ดีว่ะผมว่าใช้ ฟืนเผาจะดีกว่า ทีเนี้ยผมว่าใช้ฟืนเผาจะดีกว่า ที่เผาให้เสร็จเด้จะออกเดินทางแล้ว เพราะว่าเนื้อเป็นอะไรที่เผาช้ามากๆเลยว่ะ ว่าเราออกเดินทางกันเลยไหมออกเดินทางเลยดีกว่า เราจะขึ้น ทางไหนวะ ลืม อ๋อแล้วที่ mark เรา มันไม่ได้หรอ มัน bug หรอ เราว่าต้องแยกส่วนออกมาก่อน โอ้แยกส่วนมาก็เก็บเข้าตัวไม่ได้นะเนี่ย ผมเหนื่อยใจกับเกมนี้มากเลยอ่ะ งั้นผมจะออกขวาแล้วกัน งั้นจะไปตรงนี้ เฉียงหน่อยเฉียงหน่อย การที่เราจะอยู่รอดกลางทะเลทรายนี่เราต้องขึ้นพวกทะเลทรายสูงๆเพราะว่าเราจะมองเห็นพวกทิวทัศน์ที่ดีขึ้น เราต้องขึ้นที่สูง ต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ตลอดเวลาบางทีเราเจอ งูหางกระดิ่ง เจองูยักษ์อะไรแบบนี้ มันจะมีหรือเปล่าไม่รู้เลยผมเดินมาผมจะไม่เจอพวกงูเลยนะเนี่ยเจอแต่แมลงป่องกับกบอะแล้วก็กวางปะ ใช่กวางไหมอะผมไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่กลางทะเลทรายอะ แต่ว่าไปกวางมันอยู่กลางทะเลทรายเหรอหรือมันเป็นสัตว์อื่น มีไบโอมมันอย่างอื่นไหมอ่ะไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ผมสงสัยมากเลยนะ โอเคเราไม่ต้องโอ้ตอนนี้เราเหนื่อยนะ วิ่งไม่ได้เลยอะ เรา stamina เราต้องเดินแล้วนะครับผม อะไรน้ำเราพร้อมอยู่แล้วเราทาครีมกันแดดนะฮะ เราไหวเรามีหมวกด้วย โอเค stamina จะเต็มแล้วไปวิ่งต่อเราต้องหา biome อันใหม่ เราต้องอยู่ที่อื่นเพราะแถวนี้มีสัตว์น้อยเกินไปเราต้องหาสัตว์ที่อาศัยอยู่เยอะๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะ เกมนี้มันเราน่าจะขี่อูฐได้นะครับผมเพื่อเป็นการเดินทาง แล้วจับอูฐแล้วก็หาที่กลับแล้วกันแต่ว่าไป ตั้งแต่เล่นมาไม่เจอเกาะเลยนะนี่ เราอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ประมาณที่ออกเดินทางไกลจริงๆ โหตอนนี้เราอยู่ห่างจากไบโอมที่ค่อนข้างจะไกล ไกลมากๆเราไม่ติดตัวอยู่สอง ผมไม่มีพวกเกาะอื่นเลยอ่ะ ผมน่าจะไหวอยู่นะเพราะอุณหภูมิยังได้อยู่อุณหภูมิยังได้อยู่ ไม่มีต้นไม้สักต้นแช่หลบเลยนะครับผมอุณหภูมิตอนนี้เรายังได้อยู่นะฮะ โอเคขึ้นลงขึ้นลงอยู่ผมว่าผมไหว อันนี้คืออะไรผมอยากรู้มากเราไปดูกันก่อนนะครับผม ไม่น่าลงแข่งวิ่งมาราธอนเลยที่เราจะมาอยู่กลางแบบเนี้ย ถ้ารู้จะวิ่ง ถ้าเรารู้ว่าเราจะวิ่งอยู่มาราธอนแล้วจะอยู่อะไรแบบเนี้ยจะมาอยู่ในโลกทะเลทรายแล้วไม่วิ่งดีกว่าลาออกแล้วบอกเลย เรากินเนื้อสักคำหนึ่งแล้วกัน ดูเสีย มีไบโอมที่ใหม่หรือเปล่า เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ใกล้แล้วมันคืออะไรไม่รู้นะฮะน่าจะหลบแดดได้ตรงนี้ ใช่ไหม หลบได้ไหมอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นสถานที่โบราณปะ หินโบราณอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยทุกคน ผมเจอที่อยู่ใหม่ โหมีหมอกด้วยว่ะไม่หมอกเขียวเหรอ หรือฝนยังจะตก อาจเป็นไปได้ ผมเจอไบโอมที่ใหม่ละโห เราอยู่ที่แบบกลางทะเลทรายมากๆใจกลางทะเลทรายเลยแหละถ้าเป็นแบบเนี้ย ทุกคนเราก็จะถึงเหมือนที่เรียบร้อยนะทุกคนจะได้ยินเสียงแบบตื้อใช่ไหมคือไม่ใช่ไมค์นะคือแอร์ <laughs> แอร์ผมมันดังมากคือแบบเวลาอัดคลิปทีไรผมต้องเปิดแอร์ไงเพราะมันร้อนแต่ถ้าโอ้โห ไฮยีน่าเหรอ อูมาเป็นหมู่มาเป็นฝูงเลยเราต้องล่าเราไม่ล่าเรามีชีวิตรอด ปิ้วโอ้ไม่โดน โอ้ยมาดิมาดิ มาแทงตายแตกแทงหนึ่ง คือได้หนังมาสวยอูเนื้อเยอะมาก เอาหินทิ้งทิ้งหิน โอเค ผมว่ามันเปลืองช่องนะเราต้องคาบเชือกมาให้หมดเลยเราจะเก็บหินได้ เก็บหินได้ละ มาดิมาดิ มันอยู่ไหนวะมันปักแถวนี้ไม่ใช่หรอนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาวายหน้าเยอะมาก ถ้ามันเราต้องรอบไล่ฆ่าทีละตัว โดน ไปมาดิ โอ้ยไม่โดน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนหอกไปปิวดุ้ง เนื้อหูเนื้อเยอะมากหนังเยอะมาก โคตรโชคดีนะเนี่ย เรามาเจอฝูงไฮยีน่าแบบดีมากแล้วมันไม่เห็นเราอ่ะมันแยกกันอยู่นะไม่อยู่ด้วยกันแล้วน่าไม่รอด แล้วหอกเราอีกนึงอยู่ไหนวะเนี่ย ว่ะ อ๋ออีกนึงเราหายอ่ะไหนอ่ะ ผมบ้าไปไหนแล้ววะจะไม่ได้ เอาหอกหายราคาใหม่ก็ได้นะ ไปไหนลูกไปดิ เอาตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โห ไล่แทงเลยดีกว่า มาดิมาดิแตกนี่แทง3 ทีแตกโคตรชิวเกมนี้มันเล่นง่ายมากเลยว่ะ easy หอกไหนวะนี่หอกนี่หอกนี่ นี่ได้หอกมาแล้ว ประมาณนี้น่าจะพอ โอ้โหรู้สึกจะมืดอีกละว่าเราต้องนอนอ่ะเราต้องพัก แถวนี้จะได้นะ เราต้องตัดไม้ก่อน ว่าต้องออกเดินทางต่อด้วยแล้วผมว่าผมต้องการน้ำว่ะ โอ้ในนี้เราสร้างที่พักได้ไหม ไม่ได้เราขับไปปาล์มเราต้องออกเดินทางต่อนะเนี่ย อันนี้มีอะไรไหมอ่ะเราเช็คก่อนไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยต้นยูคานี่ไปปาล์มไปปาล์ม ไม่ใช่พวกโจรยูคาไม่ drop เฮ้ยในนี้มีถ้ำด้วย เฮ้ยแร่โลหะ โอ้ยของเราเต็มโอ้ยนี่ไงน้ำ โอ้ยดีดีดีของดี ดื่มให้อิ่ม โอ้ยดีนะเรามาเจอแหล่งน้ำนะฮะว่าเราต้องออกเดินทางด่วนๆเลยงั้นเราตายแน่ๆ เพราะว่าเราไม่มีที่พักอยู่เลยโอ้ยเราจะมุ่งหน้าตรงไปแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนด้วยนะครับตอนเนี้ย โอ้โหพระอาทิตย์จะตกดินแล้วอ่ะ แบบออกเดินทางไม่เจอที่พักเลยอ่ะ โคตรจะโคตรโชคร้ายอะไรแบบเนี้ย อุ้ยเจอพีระมิด โอ้ อยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้อ่ะเราสร้าง marker ได้ไหม ไม่ได้นะครับเราไม่สามารถสร้าง marker ได้ตอนนี้เราควรออกเดินทางนะผม เรากินเนื้อชิ้นสุดท้ายของเราแล้วกัน โอเค ถ้าเราไม่เจอที่พักเราก็น่าจะไม่รอดแล้วจังหวะเนี้ย ว่ามันต้องเจออะ อยู่ข้างๆพีระมิดก็ดีนะว่าเราจะ ไปได้ง่ายๆโอ้ซาวเสียงโคตรหลอนเลยอ่ะ โอ้ยที่จะเพิ่งตกดินดิโอ้ผมเหนื่อยอ่ะ กินน้ำเพิ่ม stamina ไหมไม่เพิ่มนะ โอ้โหผมรู้ถูกเกมนี้มันเกินไปว่ะ ที่พักมันหายากมาก จะเอ๋มีเปล่าไม่มีเลย ชิบหายละ มันเอาที่พักแบบเราเตรียมตัวไม่ดีเองนะฮะลองโทษตัวเองด้วยผมลืมเอามะพร้าวมา ถ้าเรามีมะพร้าวจะ ง่ายกว่านี้ ว่ามะพร้าวมันกินทั้งเนื้อได้กินทั้งน้ำได้จะมีประโยชน์กว่านี้นะครับ อันนี้เราโชคดีนะว่าเราเจอแหล่งน้ำ โอ้โห นี่จะตกดินแล้วอ่ะน่าจะหนาวมากๆแน่ๆนะถ้ามันหนาวขึ้นมาลำบากแล้วเนี่ยแข็งตายชัวร์ โอ้ยขอให้เจอเถอะไบโอมันก็ได้โอ้เฮ้ยท่านผู้ชมเจอแล้วว้าวเจอแล้วอีกไม่ไกลจะถึงแล้วโอ้ยเจอที่พักแล้ว โอ้ย รอดแล้วรอดแล้วเรา รอดแล้วรอดแล้ว โอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว โอ้ยอยู่ใกล้ไปดิถือว่าดีอุ้ย What? What the fuck? พระจันทร์มีสองดวง What อยู่ใกล้พระจันทร์มากเลยนะ แปลว่าเราอยู่ต่างโลกเหรอ หรือแบบในอนิเมะอะไรเงี้ย เราอาจจะวิ่งมาราธอนแล้วแบบหัวฟาดพื้นตายอะไรแบบนั้นเราก็โดนวาร์ปมาต่างโลกนี่ปะ <laughs> เป็นไปได้นะฮะมันไม่ได้บอกเนื้อเรื่องเรามาเราก็เดาไปก่อนแล้วกัน แปลว่าเราอยู่ต่างโลกสินะ แหมต่างโลกเป็นต้นมะพร้าวเหมือนแถวบ้านเราด้วยนะเนี่ยต้นยูคายังมีอ่ะ ถ้ามันเป็นต้นไม้แปลกประหลาดอย่างนี้เราน่าจะเชื่อว่านี่หรอก ต่างโลกมันต้องเป็นทะเลทรายวะเนี่ยมาต่างโลกทั้งทีโอ้โห เอ้ยดีนะเนี่ยโอ้ย มืดมากโอเค อย่างน้อยรู้ว่าเราไม่ตาย ไปกินน้ำก่อน กินน้ำโอเคเอาอิ่ม มา เราสร้างที่พักกันก่อนเราต้องรีบนอนนะฮะ แล้วเนี่ยหนาวตายก่อนผมไม่ได้เซฟเกมไม่อยู่ เพราะว่าผมตัดไอ้ต้นนี้เลยว่ะใช้ใบไปก่อน โอเค ต่อไปก็ตัดท่อนไม้ เอาท่อนไม้มา โอเคน่าจะคาบได้แล้วมั้ง อ่าฮะ ตอนคืนสวยมากนะดูดิมีออร่าด้วย ออร่านี่มันควรมีแต่ในพวก ภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยเว้ยต้นกล้วยเหรอ เว้ยกล้วยว่ะมีกล้วยด้วยเดี๋ยวเราค่อยเก็บแล้วกันของเต็ม นี่ได้ที่พักมาที่เรียบร้อยนะโอเค มาตั้งที่พัก เอาติดบั๊กโอเคเรานอนดีกว่า นอน โอ้ยเช้าวันที่2แล้วน้องๆโห save เกมก่อนเลยขั้นแรก ฮะ โอ้โหเราจะหิวแล้วว่ะ เก็บกล้วยกินดีกว่านี่ได้กล้วยต้องสี่เลย กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยแล้วก็กินน้ำ โอ้แถวนี้ดีนะอยู่ใกล้พีระมิดด้วยน่าจะเป็น dungeon นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นอ่ะมันคืออะไรอ่ะ มันคือเมล็ดกล้วยสามารถเอาไปปลูกอุ้ยดีนะเนี่ย ดีดีดีผมจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เมล็ดกล้วย เราจะทิ้งไว้ตรงนี้นะจำไว้นี่ อ่าฮะ ต่อไปเราควรคาบกระเป๋าเรามีหนังแล้วนี่ ใช่ หนังพอเชือกแล้วก็แท่งไม้ เชือกเหรอ เชือกแล้วก็แท่งไม้ผมแท่งไม้อยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะอยู่ไหนวะ ตัดใหม่ก็ได้ มีต้นยูคาไหม เอาต้นนี้ก็ได้นะนี่แท่งไม้ ของเต็ม แม่ ครับอะไรของเต็มตลอดเลยนะ แหมจะครับแล้วก็ของเต็มตลอดเลยโอ้ตัวนี้หินเดียวเว้ยเฮ้ย ดีดีดี ตัดไม้กันหน่อย โอเค เอ้ยอย่าตกน้ำเลยเฮ้ย เออ เอ้า ชิบหายใช้ตัดได้ปะ ไม่ได้อะ โอ้โห ขวานขวาน ขวาน อะไรแรงไม้กับหินชิบหายแล้ว โอ้ย โอเคชีวิตวันที่สอง อันนี้อะไร สับปะรดก็มีเหรอเกมนี้โอ้สุดยอดเลยเนี่ยเจอละ นี่ก็มีกบด้วยเราใช้นี่ตัดได้ไหมอะ ไม่ได้ว่ะ แล้วว่า วิธีเดียวจะนะ รู้สึกจะไม่ชอบวิธีนี้สักเท่าไหร่ โอเค อ่าฮ่า แท่งไม้เรียบร้อย เสร็จโจร มานะครับเป่ายัง อะไรขาดเชือก เอาเชือกมา อ๋ออันนี้ขาดหินแน่นอนเราครับผมอยากรู้มากเราอยู่ที่ไหนอะ ได้ปะของเต็มปะ ไม่เป็นไร ค้ากระเป๋าได้มันก็จะหมดประโยชน์ละ นี่ถ้ามีกระเป๋าคือแบบ น่าจะเพิ่มช่องได้เยอะพอสมควร แรกมีเสียงกบแถวนี้นี่หว่า หายไปเร็วๆนะมึงเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราผมเก็บสับปะรดกินดูดิอาจจะมีประโยชน์คุณค่าอาหารอะไรก็ได้เนาะ แม่ม มีอะไรไหมอ่ะไม่มีหรออู้เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะสับปะรดอู้ต้นสับปะรดนี่มีประโยชน์จริงๆนี่ไง อ๋อสามารถตัดได้เราไม่ตัดแล้วกัน ต้นกล้วยก็มีประโยชน์สำหรับเรามากๆนี่ได้กระเป๋าแล้วผมใส่นี่โอ้ยตอนนี้พกพาของสบายแล้ว สบายบื้อสะดือโบแล้วรอบนี้ มาซี่มาซี่ ฮะ ต่อจากนี้เราขาดแค่หินเท่านั้นแหละชีวิตจิตใจอะ แม่ไม่เจอหินเลย แล้วก็ อยากลง marking มากเราอยู่ตรงไหนอะ marking ขาดอะไร ขาดเชือกแล้วก็แท่งไม้ ขาดอะไรนักหนาวะเนี่ย เราหาหินก่อนแล้วกัน หินอยู่ไหนวะ ตอนแรกผมเจอแถวนี้เยอะอยู่นะเอาเก็บพวกนี้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไหนว้าวโอ้ ซ่อนซุง จำเป็นมาก หินอยู่ไหน แม่ไอหิน อ๋อหินแล้วหนึ่ง มาขาดอีกอันหนึ่ง หินอยู่ไหนวะ นี่ไงได้หินแล้วสองอัน โอเค ขวานได้ยัง เชือกกับแท่งไม้ นะครับเชือกมาก่อน เชือก แท่งไม้เหรอ ผมต้องแปลงรูปไปดิ มันแยกมาเป็นทีละชิ้นได้ไหม ไม่ได้เนาะทิ้งมาคือทิ้งมาหมดเลยอะ น่าจะแปรรูปจากอันนี้ได้นะ ได้วะ ได้นี่ไงได้ไปแล้วแท่งไม้โอเค เก็บท่อนซุงต่อ อ่าฮะ ขวานอะไรขาดเชือกอีกอันนึง ต้นนี้ตัดไม่ได้วะ ต้นนี้ตัดไม่ได้ โอ้ว่าตัดนานแน่ๆต้นอินทผลัมอยู่ไหน มาลง marking กันหน่อยเราอยู่ที่ไหนแล้วของส่วนโลก เอาเป็นหันหน้าเข้าตรงนี้ก่อน ไอ้กบไอ้กบไอ้กบ มึงจะไปไหน เฮ้ยลงเลย ตายกูจะโดนโอ้โหเนื้อ10 อัน โคตรเยอะ เดี๋ยว ตัดก่อน สวย สำหรับคลิปนี้ก็ผมน่าจะขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันผมคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะฮะไม่รู้จะนานเท่าไหร่เหมือนกันตอนนี้ผมอัดไป40 นาทีกว่าแล้วน่าจะตัดเยอะนะผมคลิปนี้เพราะเราเดินทางไกลนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ๊ายบายสวัสดีครับก็กระทืบไลค์เยอะผมจะมี EP ที่3นะก็ วีนี้ผมน่าจะ รอดูเสียงโหวตนะครับผมว่า ทุกคนชอบเกมนี้หรือเปล่าให้อยากให้ผมทำคลิปเกมนี้ต่อไปไหมถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อไปก็ขอคลิปนี้เกินอย่างละ10ไลค์ผม EP ที่1และ EP ที่2อย่างละ10ไลค์นะฮะก็ผมก็จะทำคลิป EP ที่3ให้แล้วกันโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ